ครับลูกชิ้นยืมไฟจากบาทเนี่ยนะให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำเนี่ยเบิ่งความอลังการนะนี่นี่ครับเด้อนี่ให้ตรงมันมืดนะครับเด้อนั่นแหละนี่ไฟไฟฉายเฮ็ดจนมืดนะครับ เพราะว่ามันก็เดินทางไกลเนี่ยแล้วก็ออกมาจากบ้านสายแล้วก็ติดสามคันนะครับผมนี่แหละนี่ร้อยกิโลนะครับมาจากไออันนี้คือรถสิบล้อนะครับเด้อเป็น control หน่อยเอาทำทำทำท่าจับ control หน่อยพี่น้องเขาเบิ่งดูพอดีปะบ่ไกลแล้วกับบ่ไกลหรือว่าจ่อโพดเตี๋ย <laughs> นี่ครับสวยงามนะครับ ตัวดึงเอาทำท่ายกแล้วก็ตัวดึงเออเห็นว่ามันใกล้มือกันนะครับ ดึงแล้วก็ดึงเลยเห็นบ่สะดวกสบายบังตาบ่ที่วันตะบังสิตัดออกให้สนุก <laughs> นี่ครับถ้าบังโอเคแจ๋วมาก
โอ้สูงริ้วเลย
สงเลี้ยวแล้วครับพูดนะ
โอ้สูงริ้วเลย
ใบดันก็ยังแต่ได้คือเก่า
ครับเอาลงยกไปด่านดูสิมากล้องมัน
ใบดันใบดัน
โอ้
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช้ได้หลายอย่าง
ลงตัวแข็งแรง สัมภาษณ์สัมภาษณ์เป็นยังไงเป็นหยังคือเรียกแซ่เฮา
โอ้เยี่ยมเลยครับผมถาม
เป็นหยังเหตุผลเหตุผลเหตุผล
ก็ดูแล้วมันดูแล้วมันสวยงามกับท่านราชครับยกสูง
บอกเหตุผลได้ปะ ครับมันนี่กะนะครับ มาบุรีรัมย์นะครับ นางรองนะครับพี่น้อง ตอนนี้เขากลับมาถึงหน้าบ้านลูกค้าเด้อพี่น้องกำลังนี่ครับเตรียมรถใหญ่รถนะครับเด้อนะครับก็แถวแถวเนี่ยครับไปโนนสุวรรณนะครับเขตใกล้เคียงกันนะครับเลี้ยวรถเอาไปไว้ใต้ต้นมะขามนะครับเด้อติดแนวยกมันนะครับวันนี้เอามาสามคันนะครับเด้อมีนางรองสี่สิบแรงโนนสุวรรณนะครับไอยันมาสี่สิบเก้าแล้วก็ที่ไปนะครับ แคนดงนะครับ อีกประมาณแปดสิบถึงจากโลบนนี่พี่น้องไอรุ่นหาสิบแรงนะครับคันที่สามนะครับพี่น้องสำหรับมันนี้สี่สิบแรงนะพี่น้องเด้อนะครับนี่ตั้งได้ล่างอยู่นี่ครับสี่สิบแรงนะครับ แยกระบบนะครับ แยก control ใหม่นะครับนี่ก็เอามาเต็มรถเอามาสามคันนะครับเอารถตู้มาคันเดียวครับเพราะว่าสามคันแก้ได้อยู่นะครับนี่ครับเต็มเปี้ยเลยนะครับสามคันเลยนะครับบ้านลูกค้าก็ติดถนนดำอย่างดีนะครับเด้อตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับก็สั่งตั้งเดือนที่แล้วเลยพี่น้องแต่ว่าเขาก็นัดว่าเป็นเดือนนี้นะเพราะว่างานมันก็หลายนะครับ ตามคิวแหละครับ ผมตามนะครับโซนต่างๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่ขนของลงแล้วก็ที่ทำการนะครับ ติดตั้งให้พี่น้องเขาเบิ่งเสร็จนะครับบัดรอรอเบิ่งบัดมันเสร็จนะพี่น้องนะครับเด้อสามคันครับมื้อนี้สามคันนะครับเบิ่งคลิปนะครับเต็มๆไปเลยนะครับ ผมสามคันรวดนะครับ แล้วก็ออกจากสามคันเนี่ยก็สิไปกบินบุรีต่อหาคันรวดเลยนะครับ เรียบร้อยเลยพี่น้องนะตอนนี้ก็กำลังลองน้ำมันนะครับติดสตอกสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เตรียมของไปต่อนะครับอยู่ไปอยู่พ่ออยู่กันอยู่อำเภอโนนสุวรรณนะครับ เป็นยันมาสี่สิบเก้าต่อเลยนะครับ ตัวนี้เขาก็นะครับปรับระดับได้ตามใจชอบนะครับ โดยการใส่ยึดน็อตยึดนะครับแล้วตัวนี้ก็ตัวนี้ก็บ่บ่ยาวจนเกินไปนะครับ มันจะอยู่ประมาณว่านะครับกองดินกองดินที่เขาดันพอดีนะครับ ตรงคันดันเขานะครับเห็นบ่มันจะบ่ยาวจนเกินไปเวลา เวลาเขาไอ้ เข้าใกล้ต้นไม้หรือว่าเฮาดันนะครับ มันที่ได้เข้าสุดต้นไม้นะครับเด้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับระดับ ได้ตามใจชอบแล้วก็ซุบเข้ามาประมาณนี้นะครับเด้อ นี่แหละหักคอรับรถดำบนและล่างให้อย่างดีนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าพี่น้องว่ามันขวางตาเขาก็ถอดออกเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เขาเฮ็ดเป็นอะไรไว้ให้ นะครับ เสร็จแล้วกะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กหนานะครับเด้อ สี่หุนนะครับ ข้างหลังกับข้างล่างนะครับ หนาสี่หุนนะครับ เนี่ยสี่หุนหนาเติบนะครับ เป็นตัวยึดกระบอก ขาค้ำเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ ทุกอย่างเป็นเหล็กรางน้ำเบิดนะครับ มีหู ตัวที่เราอันหูกระจกมาใส่ไง หูกระจก control ตัวดึงใกล้มือนะครับ ยกเสร็จเขาก็ดึงเลยนะครับ ยกเสร็จเขาก็ดึงเลยนะครับ ตัวนี้ใกล้มือกันใช้งานสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้นะครับเด้อเป็นชุดแยกระบบของเขานะครับ คือยกเสร็จปุ๊บเขาดึงออกเลยนะครับ ตัวนี้บ่บังตานะครับ ตัวนี้บ่บังตา หัวอัจจระบีก็คือเก่านะครับเด้อ หัวอัจจระบีเขามีอยู่เก้าเอ้ยแปดจุดนะครับ ตรงนี้เขาก็แต่งกระบอกให้ใหม่นะครับเด้อนี่แต่งกระบอกให้ใหม่หมด อันนี้ก็แต่งให้ใหม่คือกันนะครับ แต่งให้ทุกอย่าง สวยงามนะครับ สายดึงดำนะครับ ตัวนี้เป็นสายดึงดำ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมคือเก่าแหละครับเด้อพี่น้องเด้อประกอบบ่อไปต่อ อันไหนก็ โอ้ลองไปดูลองยกขึ้นยกขึ้น เอาผ่านหลังลงเร็วเอาผ่านหลังลงก่อนมันจะไหลถอยหลัง เออค่อยๆนะครับกำลัง นี่แหละ เช็คระบบน้ำมันเสร็จแล้วก็ที่เดินทางต่อนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับที่เก็บของแล้วนะครับ ผม เราได้ไปพอกันอยู่โนนสวรรค์กันต่อเลยนะครับ
นี่อยู่นางรอง
ครับนางรองบ้านนั้นก็พ่อ
บ้านน้องอ่าน้องบัวน้องบงตำบลทุ่งแสงทอง
ตำบลทุ่งแสงทองหนองบัวหนองบงนะครับนี่
บ้านน้องบัวน้องบง
แต่ซ้ำนี่กันเลยสิบล้อไปแล้วนะครับบางสุดด้วยบางสุด
นางรองอยู่นางรอง
โอเคแจ๋วมาก
โอ้สูงริ้วเลย
สงเลี้ยวแล้วครับพูดนะ
โอ้สูงริ้วเลย
ใบดันก็ยังแต่ได้คือเก่า
ครับเอาลงยกไปด่านดูสิมากล้องไหม
ใบดันใบดัน
โอ้
เหมือนเดิมทุกอย่าง
สุดยอดสุดยอด ใช้ได้หลายอย่าง
ลงตัวแข็งแรง สัมภาษณ์สัมภาษณ์เป็นยังไงเป็นหยังคือเรียกแซ่เฮา
โอ้เยี่ยมเลยครับผมทำ
เป็นหยังเหตุผลเหตุผลเหตุผล
ก็ดูแล้วมันดูแล้วมันสวยงามกระทัดรัดครับยกสูง
บอกเหตุผลได้ปะ
ผม
ยกสูง
ผมว่าดูแล้วมันมันสวยงามเลยอ่ะ
สวยงามเลยเนาะ
แข็งแรงสวยงามครับ
แล้วก็ เหล็กเหล็กบ่ถึงวัตถุดิบที่ว่าเฮาได้มาติดตั้งดูก็หาเพิ่นอยากคนอื่นนะคนคนอื่นที่ว่าเพิ่นทันได้ติดตั้ง
มันเล็ก เล็กก็
ท่านได้มีจังซี่นะ
เออเล็กแล้วก็ดูแล้วหนาครับเล็กหนาเล็กแข็งดี
ครับ เหล็กรางน้ำ
เล็กกลางครับ
ครับทุกอย่างถูกใจเลย
ตึกใจครับตึกใจครับ
ลงตัว ป๊าดโตนี่แหละ
อยู่ทุ่งแสงทอง
ฟังจากปากนะครับพอแล้วนะครับ เพิ่นก็สั่งแต่เดือนที่แล้วพุ่นนะครับได้มาต้นเดือนนี้นะครับเด้อ ละเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับอยู่ละเนินสุวรรณนะครับเด้อมาขั้นที่สองนะพี่น้องเด้อเป็น อี เอฟ ที่เก้านะครับ ของยันมานะครับตัวนี้นะครับเด้อคานใบดัน ถ้าพี่น้องผู้ใดติดตั้งนะครับต้องเบิ่งคานใบดันให้ผมนำนะครับเพราะว่ามันบ่คือกันนะครับ ทุกทุกคันแหละมันแทบบ่คือกันนะครับของแต่ละเจ้า ครับรุ่นอาจจะคือกันแต่ว่าพวกตัวนี้นะมันบ่คือกันนะครับข้างๆครับ พวกยันมาอันนี้เพิ่นแยกระบบนะครับเด้อไปดันก็ยังใส่ได้คือเก่า อันนี้ติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับลูกค้าบ่ต้องเอารถไปนะครับเด้อ คือเฮามาติดตั้งบริการฮอดหน้าบ้านนะครับเร็วกว่าเคอรี่นะครับ นี่ครับเบิ่ง ครับ อันนี้แบบแยกระบบนะครับตัวนี้ นั่นแหละคือเก่าครับคันที่สามไปแค้นดงครับคนละฝากเลยบัดนี้ นะครับปฏิฮอดมื้อนี้อาจสิมืดแหน่จักหน้อยนะครับ นี่ครับ ถอดหม้อแบตก่อนนะครับก่อนเชื่อม นี่ครับบ่รู้ว่าสิตั้งยังไงได้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งนะครับเป็น ยันมานะครับด้วยยันมาสี่สิบเก้าแรงนะครับ ชุดแยกระบบทุกอย่างแยกระบบเบิดนะครับ ครับค่อยถ้าเบิ่งบัดมันแล้วนะครับบัดนี้นี่ครับ ยันมาก็เฮ็ดให้ได้นะครับทุกรุ่นนะครับ จากเฮ็ดมาบางประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะพี่น้องเด้อเรียบร้อยดีนะครับเป็นไงถึกใจบ่
ถึกใจครับถึกใจ
บื้อเป็นไง
คืออยู่คืออยู่
งามบ่งามบ่เออแต่บ่งามลองเบิ่งแล้ว เนี่ยครับหลายโบก็ได้หลายโบก็ได้ เบิดหลายแล้วเด้ถ้าบ่งามนี่เรียบร้อยเด้ นี่ครับ สวยงามมากนะครับที่สติกเกอร์บ่ทันแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวเขาไปเอาสติกเกอร์อีกอยู่
มาหลายๆเด้อ
ครับเอามาหลายๆเอามาจากสี่แผ่นพอเด้อ
ยังบ่
นะครับเดี๋ยวเอาของขึ้นไปแค้นดงกันต่อนะครับเด้อ นี่ครับ
ใต้นี่
นะครับ
ใต้นี่บอกถูกเนาะ
นี่ครับยันยันมา
ไอ้ไปติดอยู่
เทียบแบบนี้นะครับ
จากกระเดิมมองหน้ากันแล้ว
มีมีอยู่ครับเดี๋ยวรอเขาเจ้าอยู่ ตัวนี้ก็ได้แต่งใหม่ได้ครับเด้อแต่งใหม่
ขนาดไอ้
ถอดได้พร้อมนะครับนี่ถอดได้พร้อม
สีไปสาม
ติดสติกเกอร์นี่ครับติดเหล็กฉากประดับ ความรอขึ้นมาให้อีกพร้อมนะครับเหล็กรางน้ำทั้งหมดเลยนะครับ หัวจระบีกับมีนะครับนี่อัด เพื่อว่ากันมันถึกล้อนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้พร้อมแล้วก็ล้อลื่น ดีนะครับมันสิบ่ได้ดังพอเดียด ครับ รับประกันนะ บ่ยากดอก รับประกันกับห้างก็โทรบอกตัว วันที่จะไปสนต้นไม้นะ สนต้นไม้บ่รับประกันเด้อ <laughs> บ่เกี่ยวกับสร้างหรอกเด้บัดนี้ นี่ครับ ตัวนี้เฮาก็ล็อกเฮาตั้งไว้ให้พอดีดินนะครับเข้าช่องต้นไม้ต้นไหลได้สบายเลยนะครับบ่ยาวจนเกินไปนะครับตัวนี้ เวลาเฮาดันดินมันก็สิได้สุด สุดกองดินพอดีนะครับตัวนี้บ่ยาวจนเกินไปแล้วก็กระทะรัดแล้วก็เฮ็ดให้รถ บ่ได้หนักหนาจนเกินไปนะครับมันสิได้ balance กันนะครับเนี่ยจังหวะ หนาลง นี่ครับคือกระทัดรัด ลงโตนะครับทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อที่เฮาเห็นนะครับ นี่ครับ นี่มาแล้วมาแล้วนี่ช่อง YouTube ก็มี นี่เด้ นี่ครับสวยงามนะครับเด้อ ถึกใจนะครับนี่ทำท่าดึงให้เพิ่นเบิ่งนะ ดึงตัวดึงปลดเออนั่นละต่ำปล่อยต่ำเลย ดึงแล้วปล่อยเลยตัวดึงปล่อยเลย เออนั่นล่ะเวลาดึงเขาปล่อยเลยเขาบ่ต้องดึงไว้ อืมว้ายลองเบิ่งเสร็จแล้ว
ลูกข้าวเหนียว
อันนี้เอาไว้ใส่หยังนี่
ไว้ใส่ ใส่ขวดเบียร์ครับ
ขวดเบียร์ ใส่ขวดเบียร์อยู่ใส่ประเทศนี่ โอ้ยมันบ่แม่นดอก ไปเอามาแม่ ไปจากสามพุ่นน่ะตั้งเรียงกันเทิร์นกันหลด อันนั้นก็เป็น control นะเอาทำทำทำท่าจับ control ให้พี่น้องเขาเบิ่งดูพอดีปะ
พอดี
บ่ไกลแล้วก็บ่ใกล้หรือว่าจ้อโพด
พอดีครับ
เตี๋ย <laughs> นี่ครับสวยงามนะครับตัวดึงเอาทำท่ายกแล้วก็ตัวดึงเออเห็นว่ามันใกล้มือกันนะครับ ดึงแล้วก็ดึงเลยเห็นบ่สะดวกสบาย บังตาบ่
บ่บัง
ที่วันตะบังสิตัดออกให้สนุก <laughs> นี่ครับถ้าบังนี่ตัดออกเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับตัดลงแล้วนะครับ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันยกแค้นดงกันต่อนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แยกระบบนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นที่สามนะพี่น้องเด้อนะครับเป็นห้าสิบแรงนะครับออกมาใหม่ๆเลยนะครับอยู่แค้นดงนะครับเด้อห่างจาก แค้นดงประมาณสิบกิโลนะครับตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับแบบแยกระบบนะครับผม ตัวนี้นะครับ เพิ่งมาถอดนะครับร้อยยี่สิบกว่าโลนะครับจาก ไอ้นนสุวรรณมาแค้นดงนะครับไกลเติบนะครับเด้อ นี่แหละ พอละ ครับเดี๋ยวเอาของลงรถแล้วก็ จวดนะครับ วันตะไฟถึงนะครับบ่โดนนะครับเด้อ นี่แหละคูโบต้า ห้าศูนย์หนึ่งแปดรุ่นใหม่นะครับ แล้วค่อยมาติดตามเบิ่งนะครับตอนมันแล้วนะครับเด้อ นะครับแถวนี้เป็นเพชรตะมันนะครับบักหลายเลยนะครับเด้อ ก็เกียบสิแล้วเด้อพี่น้องนะชั่วโมงกว่านะครับพอดีมันมืดนะครับก็เลย สาดน้อยๆนะครับเด้อกำลังลองน้ำมันอยู่ นะครับก็ เก็บไปเซ็ตดีแหละแต่ว่าเหลืออีกน้อยเดียวนะครับ กำลังเก็บสีเก็บอย่างอยู่ นะครับขาค่ำ นะครับสวยงามคือเก่าแหละพี่น้องเด้อหาสิบแรงนะครับ อันนี้บ่บังตาเด้อครับเด้อตัวนี้สิพอดีเลยนะครับ มืดนะครับมื้อนี้มืดอยู่แค้นดงนะครับสามคันพอดีออกมาจากบ้านสวยจักน้อยนะครับ นี่แหละอันนี้ก็ปรับระดับได้ตามใจชอบนะครับบ่มีสั่นนะครับเด้อ บ่มีสั่นเขาหลอกไว้มันก็อยู่บ่มีสั่นนะครับทุกอย่างนิ่งหมดนะครับ โพสแบบอัตโนมัตินะครับสายดึงดำทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างยังคือเก่านะครับบ่ได้เชื่อมตัวรถจากจุดนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ก็ใกล้กันดีนะครับเวลาเขายกมันค่อยสะดวกมือดีนะครับเนี่ยคล่องมือพร้อมนะครับตัวนี้เด้อ นะครับกำลังลองระบบน้ำมันนะครับ หูกระจกเขาก็ย้ายออกมาไว้ข้างนอกนะครับขาค้ำใบดันทุกอย่าง น็อตน็อตเอาน็อตมาให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวพี่น้องกะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวติดติดสติกเกอร์ก่อนนะครับเด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเด้อบัตรนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอยู่แคนดงนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับเรียกกระจกเด้เพิ่นบ่มีกระจกเด้อ
มีดิ
เด้วันตะบ่ใส่ <laughs> กระจกใส่ให้เราเนี่ยเห็นว่ากระไดก็หาพอได้แย่งเบิ่งผู้สาวเด้เฮ็ดจังได ผู้สาวเรียนมาข้างหลัง <laughs> นี่ครับอันนี้รถจะเอาไปใส่ไสก็ สารคามเอาโชว์แถวแคนดงไงเด้อคันแรกเลยของแคนดงเลยเด้อนี่ แต่ว่าสติ๊กก็ใส่หลายแล้วนะครับลูกชิ้นยืมไฟจากบาทเนี่ยนะให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำเนี่ย เบิ่งความอลังการนะ นี่ นี่ครับเด้อนี่ให้ตรงมันมืดนะครับเด้อ นั่นแหละนี่ใส่ไฟฉายเฮ็ดจนมืดนะครับ เพราะว่ามันก็เดินทางไกลนี่แล้วก็ออกมาจากบ้านสายแล้วก็ติดสามคันนะครับผมนี่แหละ นี่ร้อยกิโลนะครับมาจากไอ้นนสุวรรณนะครับ นี่สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดติดตั้งฮอดหน้าบ้านกักนะครับ นี่ครับเพิ่นเดี๋ยวไปใส่ นะครับบุรีไอยูไอสารคามนะครับแถวบรบือพุ่นละ แถวบรลือไอเส้น เส้นไอสารคามนะครับอำเภอเมืองนะครับเด้อแยกระบบ ครับ ตัวนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะบัดไปพ้อกันอยู่พุ่นละครับกบินบุรีต่อนะครับหาคันลวดนะครับเด้ออีกบ่เกินสองมือนะครับไปพ้อกันอยู่กบินบุรีนะครับ ที่เป็นสี่สิบห้าแรงแล้วก็ที่เป็นฟอร์ด ฟอร์ดรู้สึกว่าสองคันแล้วก็ที่เป็นสี่สิบกับห้าสิบเอ้ยสี่สิบเจ็ดแรงนะครับเพิ่นใส่ระบบเดิมของตัวรถนะครับเด้อ อยู่ที่เขาหินซ้อนแล้วก็กบินบุรีนะครับ เขาหินซ้อนกับบินบุรีนะครับแล้วก็ ยังอีกบุพี่น้องจำบ่ได้นะครับหาคันนะครับเด้อ นะครับกบินกะที่แลนดูแล้วก็ที่เก็บงานเลาะๆบ้านน้ำนะครับเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นแล้วครับกบินบุรีต่อเลยนะครับคลิปต่อไปนะครับ อันนี้คือรถสิบล้อนะครับเด้อ